สวัสดีค่ะ nidda'Gx ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ epicgame นะคะ มีเกมฟรีที่ให้เราเข้ามากดรับได้นะคะ วิธีการทำก็ดังนี้เลย ขั้นแรกนะคะ เพื่อนๆก็เปิดเว็บไซต์มาแล้วก็เข้าไปที่ epicgame ค่ะ จากนั้นนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีหัวข้อเกมฟรีอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการให้กดรับเกมฟรีนะคะ เป็นรอบๆไปเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูอยู่เรื่อยๆได้นะคะ ว่าเขามีการแจกเกม ให้เราสามารถกดรับฟรีเนี่ย ได้ช่วงไหนช่วงไหนบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ สนใจเกมไหนนะคะ เราก็กดเลือกเข้าไปที่เกมนั้นค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะมีปุ่มดาวน์โหลดให้เรากดนะคะ ก็กดเข้าไปเลย มีข้อตกลงนะคะ ก็กดติ๊กว่าได้อ่านแล้วก็ยอมรับ แล้วก็กดตอบรับได้เลยค่ะ เมื่อกดดาวน์โหลดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาของเกมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็กดปุ่มสีฟ้าทางด้านล่างได้เลยนะคะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรากดรับเกมฟรีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดเจ้าตัวโปรแกรม epicgame นะคะ แล้วเข้าไปเล่นเกมได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย